โค้ชด่วนโผกอด volleyball หญิงไทยแม้แพ้ เซอร์เบีย วันที่ สิบเจ็ด มียหกสิบหก ควันหลงการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง นัดที่ สาม volleyball หญิงทีมชาติไทยอันดับ สิบห้า ของโลกพลิกพ่ายเซอร์เบียอันดับ ห้า ของโลกไปแบบสุดมัน สองถึงสาม เซต ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้า สิบสี่ถึงสิบหก ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ทีมชาติไทยยังอยู่อันดับ สิบ ของตารางชั่วคราวขณะเซอร์เบียมีเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนนขยับขึ้นมารั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง หลังจบเกมโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลกุนซือ volleyball หญิงไทยกอดขอบคุณนักกีฬาแทนคำขอบคุณที่ช่วยกันเล่นเรียกคืนฟอร์มเก่งได้สำเร็จแม้จะมีสะดุดไปบ้างจนพลิกพ่ายเซอร์เบีย สองถึงสาม เซตก็ตาม ร่วมแสดงความคิดเห็นกับสิ่งนี้